สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้นวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสิบสี่ นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี KBANK AOT EA SCC BBL SCB PTT CPALL ADVANC แล้วก็ Delta นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนนะ เซตก็หลุดกระจุยกระจายเลยนะ เออ นะครับ ก็โห โดนกดมาถึงแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วนะครับ ถ้าแนวนี้ไม่เด้ง นะครับ ก็จะเจออีกทีที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ โอ้ แค่ไม่ แค่ไม่กี่ ไม่กี่วันเนาะ แค่ไม่กี่วันนี้ร่วงมาเป็น ร้อยจุดเลยนะครับ ค่อนข้างโหดร้ายมากเนาะ ก็ดูหุ้นในมือนะ ดูหุ้นในมือดีๆนะครับ <coughs> อ่ะ มาดู หุ้นรายตัวกันนะสำหรับตัว แรก KBANK หลุดนะครับ หลุดทั้งแนว เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หลุดทั้ง อี เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็มาแปะที่ แนวรับสุดท้ายคือ หนึ่งร้อยสามสิบ ถ้าหลุดอีกก็นี่เลยนะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ จะเพิ่งเข้าไปซื้อเนาะ AOT ก็หลุดนะครับ ตั้งแต่ที่ให้ไปเนาะ แนว หกสิบสามจุดสองห้า นะครับ ตอนนี้แนวที่มันแข็งๆ แนว หกสิบจุดห้าศูนย์ ก็หลุดอีกนะครับ มาจนถึง ห้าสิบเก้า ละ เนาะ ถ้า ห้าสิบเก้า ยังรับไม่อยู่นี่ก็ นี่เลยนะ ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะ อืม ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะ แปลกอยู่ตัวเดียวนะฮะ สต็อกสแกนนี่มีอยู่ตัว นี่แหละ EA นี่แหละแข็งกว่าเพื่อนนะ มีสองเขียวด้วยนะ <laughs> เอาเขาสิ มีสองเขียวด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถยืนเหนือ แปดสิบสามจุดห้า ได้นะ ก็ คนที่มีของก็มีหน้าที่เลื่อน stop loss นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ขายนะ ก็เลื่อนมาวางไว้ตรงนี้ เจ็ดสิบแปดจุดสองห้า ถ้าหลุด เจ็ดสิบแปดจุดสองห้า ก็ ขายออกก่อนนะสำหรับตัว EA แต่ว่าถ้ายืนได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ นะ ยืนได้เหนือ แปดสิบสามจุดห้า เนี่ยก็ไปที่ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า นะ SCC หลุดเรียบร้อยแนวโน้มขาลงเนาะ แนวโน้มขาลงมันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ แนวรับถัดไปอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่ แนวต้านอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า อย่าเพิ่งเข้าไปเทรดเนาะ BBL หลุดแล้ว หนึ่งร้อยสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์หลุดนะครับ ก็มาที่แนวรับตรงนี้นะ บริเวณตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ถ้าหลุดอีกนี่ก็นี่เลยนะ หนึ่งร้อยห้า บาทนะ เออ นะ อย่าเพิ่งเข้าไปรับนะ SCB SCB ก็ มาแปะที่แนว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนี่ ถ้าหลุดนี่ โอ้ ไม่ควรมีของนะ ถ้าหลุดนี่ไม่ควรมีของนะ SCB PTT แนวโน้มขาลง แนวรับหลุดละ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า นะ ถ้าหลุดแบบนี้ก็แนวถัดไปก็คือ สามสิบสี่ บาทนะครับ ขาลงหมดเลยเนาะ อืม CPALL ก็ลงนะครับ ลงก็แนวรับถัดไปคือ ห้าสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน หกสิบเอ็ด ADVANC อ่ะยังยืนแข็งอยู่นะ ADVANC นี่เป็นทรงเดียวกันกับ EA นะ เออ ก็ นั่นแหละ ตอนนี้ สองร้อยหก บาทนะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สองร้อยสอง สาม บาท ถ้าหลุดก็ขายออกก่อนนะสำหรับตัว ADVANC ตอนนี้มันก็ ตัดสินใจอยู่ sideway อยู่เนี่ย ช่วงนี้ sideway อยู่ในกรอบอยู่เลย นะ เดลต้าเด้งนะครับ เดลต้าเด้งนะ ก็แนวรับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ แนวต้านอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ เนาะ ถามว่าจะเทรดขาเด้งก็ ก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าเซ็ตมันเป็นขาลงอะเนาะ ต้องจำกัดความเสี่ยงด้วยนะครับ ก็ สิบตัวนี่มี เป็นขาขึ้นนี่สองตัวนะ มีเป็น ADVANC กับ EA นะ นอกนั้นนี่ ลงหมดเลยนะ ลงหมดเลยก็ ดูหุ้นในมือดีๆนะครับ เออ ดูหุ้นในมือดีๆนะ ต่อ ตอนนี้เซ็ตเนี่ยมันก็นะครับ เห็นไหม ถ้าภาพใหญ่มันก็ ย่อลงมานะ แนวนี้แหละ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยก็คือแนวเด้ง ถ้า รับแล้วเอาไม่อยู่ก็นี่เลยล่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เลขกลมๆนะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ อ่า ถ้าเป็นไม่กลมก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประมาณนี้นะ อืม ถ้า หนึ่งพันห้าร้อย หกสิบแปด รับไม่อยู่นะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะ แล้วก็เป็นไกด์ไลน์ในการ เอาไปประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ